ในเรื่องของการทำทุเรียนแปลงใหม่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการวางแปลนทั้งหมดเอาไว้นะครับ ว่าตำแหน่งไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราปลูกหมอนทองนะ
ครับ
เหมาะสมที่สุดก็คือเก้าคูณเก้าขึ้นไปนะครับหรือสิบคูณสิบดีที่สุด
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนามดำนะครับ ระยะแปดคูณแปดเนี่ยถือว่าโอเคละนะครับใช้ได้นะครับ
อืม
จากประสบการณ์หลายหลายสวนหลายแปลงนะครับ หลายปีทำให้เราตัดสินใจว่าการปลูกเนี่ยต้องปลูกต้นเดี่ยวดีที่สุดนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เราอยู่ไหนครับวันนี้
วันนี้เราอยู่บ้านนาครับ เป็นแปลงแปลงใหม่นะครับ จากคลิปคราวที่แล้วนะครับ ที่เรามาเคลียร์ริ่งพื้นที่กันนะครับ
หนักกว่าเดิม
ประมาณอยู่แน่นอน
ถ้าถ้าเกิดมันเป็นรูปเนี้ยพี่สั้น สมมุติว่ามันเป็นมันเราวางเราวางไว้เป็นรูปนี้ใช่ป่ะแล้วมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราเจอแล้ว ตรงนี้เราเจอแล้วใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยที่เราเจออะมันจะต้องเป็นสุดแล้วไง เราก็จะเป็นด้ามเข้าไปใช่ป่ะ
ไอไอไอตรงเนี้ยก็คือมุมตรงกลางเนี้ย ที่เราปักไว้
ตรงตรงนี้เราปักไว้ไหม
ปักไว้ก็คือตรงนี้ไง
เราปักไว้จะไม่ถึงตรงนี้หรอ
เรามีปักสามตัวหนึ่งสองสาม
อ่า
มันต้องหายตัว
ถ้าไงเป็นตัวที่สอง ด้ามยาว ไม่ต้องแล้วพี่สั้นถ้างั้นน่ะ
มุมเดียวกันเนี่ย
อันนี้มันระนาบเดียวกันหมดเลย
อ่า
หาอะไรปักให้เขาเข้าใจสักอัน
ไม่ได้เขาเขาเคลียร์ริ่งตรงนั้นเขาจะถมเรียบหมดเลยแล้วค่อยเริ่มขุด
อืม
เรียบ
เพราะเนี่ยพอมันพอมันเป็นระนาบเดียวกันก็
ครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับหลังจากเคลียริ่งไปสามวันนะครับก็จะมีทีมงานเครื่องมือหนักนะครับก็ยังดำเนินงานอยู่นะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราคุยกันไว้ว่านะครับในเรื่องของการทำทุเรียนแปลงใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือการวางแปลนทั้งหมดเอาไว้นะครับว่าตำแหน่งไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราควรจะมีก็คือในเรื่องของการทำบ่อพักน้ำก็คือสระนั่นเองนะครับเห็นไหม ในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณเจ็ดไร่กว่าๆนะครับแต่โดยการคำนวณแล้วเนี่ยในพื้นที่สิบไร่ต้องมีสระน้ำหนึ่งไร่นะครับตรงนี้เราเลยใช้พื้นที่ที่เป็น สระสำรองน้ำสระเก็บน้ำเนี่ยอยู่ที่สองงานนะครับ
ครับ
ที่เหลือก็ เป็นพื้นที่ปลูกทั้งหมดนะครับ และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเราวางแปลนไว้ว่าจะเป็นบ้านพักนะครับตรงนี้นะครับและตรงนี้ก็จะเป็นสนามนะครับแล้วก็มีทางรถขึ้นผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับได้ทำการยกโคกนะครับเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะเราจะต้องลำเลียงดินนะครับลำเลียงดินที่เราขุดจากบ่อนะครับขึ้นไปกลบแล้วทำ slope จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วนะครับวิธีการของเราก็จะเป็นการ เก็บน้ำจากน้ำฝนนะครับน้ำที่จะหลั่งลงมา slope ลงมาเราจะทำเป็นร่องดักนะครับแล้วก็ไหลวนกลับมาที่ สระเก็บน้ำของเราเหมือนเดิมนะครับ
อาจารย์ครับไอ้บ่อนี่มันประมาณสามสามงานไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ภาพรวมอยู่สองงาน
ครับ
สองงานกว่านะครับ
แล้วอ่าบ่อเก็บน้ำสำคัญขนาดไหนครับอาจารย์
ในเรื่องบ่อเก็บน้ำเนี่ยเป็นเป็นหัวใจหลักสำคัญในเรื่องของของน้ำนะครับจริงๆแล้วมีเรามีร่องนะครับ
ครับ
เป็นเป็น
ทางน้ำผ่านอยู่แล้วครับ
ลำห้วย ลำห้วยสาธารณะนะครับเป็นคลองเล็กๆข้างหลังก็มีหนึ่งเส้นข้างบนนะครับก็มีอยู่หนึ่งเส้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ อืม
น้ำเส้นนี้มีโอกาสแห้ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำตรงนี้เลยไม่ได้นะครับ มีโอกาสแห้งแล้วในจังหวะที่ให้ผลผลิตในจังหวะที่เราต้องการน้ำนะครับเราไม่มีน้ำอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นทุกสวนเลยนะครับต้องมีบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับจุดนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือพอเราขุดลงไปประมาณ ประมาณสี่เมตรนะครับผลปรากฏว่า มีตาน้ำเยอะมากนะครับเป็นเรื่องที่ดีแต่ปัญหาคือว่าเราต้องดูดน้ำออกในจังหวะที่ขุดดินลงไปนะครับ เริ่มเริ่มโยกย้ายกันแล้วนะครับทีมงาน
อาจารย์จะขุดลึกขนาดไหนครับคิดว่าจากการประเมินแปลงนี้
จุดนี้ จุดนี้ที่คุยกันไว้เนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยจะไปเจอหินนะครับ ในระยะกี่เมตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราวางไว้ที่สิบสองนะครับสิบสองเมตรถึงสิบห้าเมตรนะครับ
ครับ
ทำได้ให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด นะหลังจากนี้ งานต่อไปก็จะเป็น ในเรื่องของการติดต่อประสานงานของของไฟฟ้านะครับเอาไฟฟ้าเข้ามานะครับถ้าเป็นไปได้เราอยากจะได้ไฟสามเฟสแต่คงยากนะครับคงยากก็คงจะเป็นไฟเกษตรนะเข้ามาและระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเนี่ยเราวางไว้อย่างนี้ว่าต้องเป็นระบบน้ำที่ค่อนข้างจะเป็น smart นะครับก็คือเป็นระบบที่คุมด้วยระบบโทรศัพท์ได้นะครับสั่งได้ตั้ง timer ได้นะครับ เราเลือกใช้ระบบน้ำ Infinity นะครับตรงนี้ เราก็จะวางวางปั๊มลอยนะครับไว้ข้างล่างนะครับขึ้นมาส่วนข้างบนตรงโน้นนะครับก็จะกลายเป็น เป็นโรงเรือนนะครับเป็นโรงเรือนสำหรับกรองสำหรับในเรื่องของการผสมปุ๋ยสำหรับในเรื่องของ ผสมยาตรงโน้นด้วยนะครับ และสายพันธุ์ที่เราวางไว้นะครับก็คือ
เดินไปตรงนู้นก็ได้อาจารย์จะให้เดินเดินไปดูโคกด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูนี่ คุยกันเบื้องต้นเนี่ยนะครับสายพันธุ์ที่เราวางเอาไว้ก็คือสายพันธุ์หนามดำนะครับโอชี และ ในเรื่องของการปลูกนะ จากประสบการณ์หลายหลายสวนหลายแปลงนะครับหลายปี ทำให้เราตัดสินใจว่าการปลูกเนี่ยต้องปลูกต้นเดี่ยวดีที่สุดนะครับ เพราะการปลูกสองต้นเนี่ยโดยประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับ การที่มันขึ้นสองต้นจะเสียสมมาตรนะครับพอเสียสมมาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าตายไปต้นใดต้นหนึ่งตายไปมันก็จะมีอยู่ซีกเดียวนะ มันทำให้ผลผลิตเสียหายแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในโคกเดียวกันถ้ามีสองต้นเนี่ย การที่จะทำให้ได้ใบพร้อมกันหรือจะทำให้ดอกพร้อมกันสองต้นน่ะมันก็มีโอกาสพลาดนะครับเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการปลูกต้นเดี่ยวเนี่ยคุมน้ำง่ายนะครับคุมน้ำง่าย
เดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก่อนครับพูดก็ได้อาจารย์
อ่า
อันนี้ก็คือวางไผ่ไว้เพื่อรอ
ปักการปักไม้นะครับเป็นเป็นเอ่อเป็น marker นะครับ เรียกว่าทำนบนะครับ ให้มีแนวอย่างที่เราได้ได้วัดออกจากเขตขอบแดนเข้ามาประมาณสี่เมตรนะครับ
ครับ
ส่วนด้านบนก็วัดเข้ามาสี่เมตรฝั่งโน้นก็วัดเข้ามาสี่เมตรนะครับเพราะฉะนั้นต้นเนี่ยจะอยู่ห่างเขตแดนอยู่สี่เมตรทั้งหมดเลยนะครับระยะปลูกนะครับตรงนี้เราใช้ระยะปลูกแปดคูณแปดเมตรนะครับเป็นระยะที่เขาเรียกว่า แคบที่สุดละนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ
ระยะเท่าไหร่ถึงเหมาะสมอาจารย์
จริงๆถ้าเกิดว่าเราปลูกหมอนทองนะ
ครับ
เหมาะสมที่สุดก็คือเก้าคูณเก้าขึ้นไปนะครับหรือสิบคูณสิบดีที่สุดแต่ถ้าเป็นหนามดำนะครับระยะแปดคูณแปดเนี่ยถือว่าโอเคละนะครับใช้ได้นะครับ
ครับ อืม อาจารย์จะแซมบ้างไหมหมอน
หมอนหมอนไม่แซมครับ
เอาหนามดำล้วน
หนามดำล้วนฮะ
อืม
หมอนซื้อกินได้ <laughs>
เนี่ยโหอาจารย์
เหตุผลที่ปลูกหนามดำอ่ะเพราะว่าหนึ่ง ถ้ามองในเรื่องของทิศทางการตลาดเนี่ยนะครับหนามดำเนี่ยทิศทางการตลาดอ่ะดีมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าปลายทางต้องการทุเรียนไทยเล็กนะครับสีเข้มนะครับ เนื้อดีนะครับรสชาติดีอ่ะหนามดำตอบตอบโจทย์ได้ละทีนี้ มาคุยในเรื่องของการทำทุเรียนสำหรับภาคพื้นคนสวนเองนะครับ
ครับ
สิ่งที่ตอบโจทย์ได้ในหนึ่งนะครับหนามดำทนต่อเชื้อไฟท็อปนะทนต่อเน่าคอดินนะครับ
ครับ
สองอย่างละ สามนะครับหนามดำมีการเจริญเติบโตและพัฒนาไวมากนะครับสี่หนามดำให้ผลผลิตสูงนะครับ ห้านะครับ หนามดำ เวลามีลูกรุ่นพี่รุ่นน้องจะไม่ค่อยถีบกันนะครับไม่แย่งกันโน่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้น หนามดำสามารถแบกพี่แบกน้องได้แล้วยังไม่พอสามารถแบกน้ำหนักได้ในต้นหนึ่งหนึ่งนะครับเริ่มให้ผลผลิตได้ตั้งแต่สามปีครึ่งเป็นต้นไปนี่คือ ความพิเศษของหนามดำที่เหนือกว่าหมอนทองนะครับ
อืม
ในอายุเท่ากันหนามดำให้ผลผลิตสูงกว่า และชั่วโมงนี้ราคาแพงกว่าด้วยนะครับ
แล้ว บางคนเขาอยากเอาหนามดำไปปลูกคู่กับหมอนบนโคกเดียวกันเลยอาจารย์มีความเห็นว่าไง
ว้าวจริงๆอ่ะแค่หมอนคู่หมอนนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วนะครับ หมอนคู่หมอนก็เรื่องใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าหมอนคู่อะไรก็แล้วแต่ในโคกเดียวกันปัญหาคือการเจริญเติบโตและพัฒนาการไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ถ้าคุยในเรื่องของการผสมเกสรโน่นนั่นผมมองว่า ไม่ไม่ไม่ success เท่าไหร่นะครับ เพราะ ทั้งสองสองอันเนี่ยเวลาจังหวะที่มันออกดอกมาบางทีหมอนก็ออกดอกก่อนก็มีหนามดำออกดอกที่หลังแต่ได้ตัดก่อนนะครับมันไม่ match กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกเนี่ยเลือกปลูกโคกใครโคกมันนะครับแต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ควรปลูกเป็นล็อกน้ำวาวนี้ล็อกนี้ควรปลูกหมอนทองวาวต่อไปควรปลูกหนามดำแบบนั้นจะดีกว่า
อืม เห็นอาจารย์ตอนแรกว่าแปลงนี้มันเป็นลักษณะแบบลูกฟูกเนาะ
ครับ ครับ
ทำไมอาจารย์เปลี่ยนมาเป็นแบบโคกใครโคกมันครับ
อ่าเดิมทีเดียวเนี่ย
แล้วโคกสูงด้วยนะ
ตรงเนี้ยนะครับเป็นเป็นร่องแบบนี้จะเป็นลูกฟูกนะครับลูกฟูกหลังเต่ายาวนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
มันมีประวัติว่าพอฝนตกแล้วน้ำจะถูกซับนะครับถูกซับแล้วก็ข้างบนน้ำก็ซึมลงมาข้างล่างก็ ไหลต่างต่างที่ต่างไหลน้ำกลายเป็นซับอยู่กับที่นะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราปลูกยกร่องเป็นลูกฟูกเนี่ยนะครับน้ำมันเชื่อมกันได้นะครับไม่ไม่อิสระในเรื่องของการทำโศกไม่อิสระในเรื่องของการระบายน้ำโคกใครโคกมันนะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จะมีการระบายน้ำแบบอิสระนะครับทุกช่องทางสามร้อยหกสิบองศาระบายไปที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วเวลากักโศกนะครับ
อืม
ต้นใครต้นมันสามารถทำได้เลยแต่นี่เวลาเป็นลูกฟูกนะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้กักโศกต้นนี้ให้น้ำต้นโน้นให้น้ำนะครับ น้ำมันจะเชื่อมกัน นะครับน้ำมันจะเชื่อมกันน้ำใต้ดินน้ำผิวดินนะจะเชื่อมกันหมดเพราะฉะนั้นการทำเป็นโคกใครโคกมันเนี่ยดีที่สุดแล้วทำงานอย่างอิสระคนสามารถเดินทำงานอย่างอิสระพ่นอยู่พ่นยาได้หมดตัดยงตัดหญ้าได้หมดเลยนะครับสบายที่สุด
อืม อาจารย์ตัวเองไปยืนเทียบกับโคกหน่อยนะเห็นอาจารย์ปั้นแล้วโอ้โห
อืม นี่ก็
สูงกว่าหัว
สูงกว่าหัวผม แต่จริงๆก็ต้องตัดลงนะครับเพราะว่าเราจะต้องลำเลียงดินน่ะนะครับจากที่ขุดตรงนั้นน่ะ ขึ้นไปถมข้างบนแล้วไล่ slope ลงมานะครับไล่ slope ลงมา <coughs> ทั้งด้านซ้ายด้านขวา <coughs> หน้าหลังนะครับ
โคกสูงสำคัญขนาดไหนครับอาจารย์
โคกสูงสำคัญไหม ถ้ามองในมุมนี้นะครับมองในมุมนี้ผมมองว่าถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่ฝนตกจัดๆแล้วน้ำ ตามประวัติที่มีมานะครับ ตัวนี้จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมได้นะครับณจุดนี้แล้วในอนาคตเราอยากจะให้มันสูงขึ้นมีตังนะครับมีตังไปซื้อดินมาก็มาเกลี่ยใหม่นะครับลงไปพื้นที่เราก็จะสูงขึ้นนะครับ ถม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 ไปแต่แบบเนี้ย ถ้าเราปลูกข้างบนนะครับเรามีโอกาสเสริมดินได้นะครับออกมาให้เป็นกระเปาะใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกต่ำเราจะเพิ่มดินที่กระเปาะข้างบนนะครับไม่ได้เลยระบบรากจะขาดอากาศ
อืม อืม
นะครับอันนี้คือเป็นข้อดีของการยกสูงไว้ก่อนแล้วค่อยถมที่หลังก็ได้นะ
ครับ อาจารย์อธิบายชนิดของดินให้หน่อยครับ
ครับ
เมื่อกี้เห็นว่า ขุด ล่างบ่อขึ้นมาแล้วเจอดินเหนียวเพียบเลย
อ่าอย่างนี้ หน้าดินเดิมเนี่ยนะครับ เป็นดิน เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ
ครับ
หน้าดินเดิมเป็นดินร่วนปนทรายเห็นไหมฮะ
อือฮึ
นะครับร่วนนะครับไม่ใช่ดินเหนียวแต่ ที่เราอยากจะโกยหน้าดินเดิมเนี่ยขึ้นมาเป็นกระเป๋าไว้เพราะว่า ดินที่มาจากสระนะครับกลายเป็นดินเหนียว กลายเป็นดินเหนียว สีโอ้โห
แกะไม่ออก
ครับ ดินเหนียวปนทรายเห็นไหมฮะ
อืม
ซึ่งมันมันแข็งมากนะครับแล้วก็เวลามันซับน้ำนะหรือว่าดูดน้ำเนี่ยนะครับ มันจะระบายระบายน้ำไม่ออกแล้วก็ไม่ค่อยมีอากาศนะครับแข็งมากนะครับ จะคล้ายๆไปทางหิน
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ควรจะเอามาทำเป็นไอ้นี่เนาะ
ไม่ควรเอามาทำเป็น
เอาไปปั้นโคกเนาะ
ปั้นโคกนะครับกระเปาะ
ครับ เอาไปทำเป็นทางรถผ่านก็ได้
ใช่ใช่ทำเป็นทางรถแต่ว่าหน้าดินเดิมจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นดินดินร่วนนะครับที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ เยอะนะครับเป็นดินร่วนนะครับ
อืม ครับ
เห็นไหมซึ่งเหมาะมาก นะคนละชุดดินนะฮะ
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นดินนี่เอามาปั้นโคกก็ไม่ควรเป็นดินเหนียวเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าถามถึงว่า
โอ้
เราเราเราโกยดินขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเวลาตัดหน้านะครับ เราจะตัดหน้ากว้างเท่าไหร่ดีนะครับ ตรงเนี้ยควรมี ควรมีหน้าหน้าแปลนพอตัดลงเสร็จเนี่ยนะครับควรจะอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสามเมตร
อืม
นะครับสามเมตรจะ work ที่สุดเพราะสามารถตั้งหัวสปริงเกอร์ได้สามตัวนะครับพอดีบนบนโคกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล็กกว่านี้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรก็หนึ่งเมตรสองเมตรนะครับ ก็พอได้นะแต่หลุด นะครับหัวสปริงเกอร์จะหลุดไป
อาจารย์อธิบายเรื่องให้นั่นให้ฟังหน่อยครับไอ้เรื่องว่า ตัว รากของทุเรียนอะมันต้องการออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ว่าเวลาทำไมเราปั้นโคกเรามันดีกว่าเราปลูกบนพื้นธรรมดาอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ถ้าเป็นดินดินเดิมๆเลยเนี่ยฮะ
ครับ
มันจะมีความแน่นนะครับมีความแน่นมีความทึบโดยสภาพดินเดิมเพราะมีการเหยียบย่ำกันมาก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโกยหน้าดินขึ้นมานะครับก็เหมือนเราปรุงหน้าดินใหม่นะครับจะมีความโปร่งนะครับ
อืม
ไม่แน่นทึบเกินไปแล้วเหมาะกับการพัฒนาการของทุเรียนที่ปลูกใหม่ๆด้วยนะครับมีช่องว่างของอากาศมีสีวัตถุมีเนื้อดินนะครับอยู่ข้างในทำให้ระบบรากเนี่ยนะครับ แทรกนะครับสอดแทรกเข้าไปได้นะครับเวลาให้น้ำน้ำก็จะไม่ขังน้ำก็จะซึมผ่านลงไปได้ดีมีอากาศด้วยนะครับอันนี้ข้อดีของการเอาดินชุดใหม่นะครับโกยหน้าดินขึ้นมาเป็นโคกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกลงไปเลย ให้น้ำลงไปน้ำก็ลงได้ช้าลงได้ได้น้อยนะครับ ระบบรากก็ขาดน้ำนะครับแล้วก็ถ้าปล่อยให้นานๆนะครับน้ำก็จะแช่ ดินก็จะขาดอากาศระบบรากก็จะมีปัญหาเช่นกันนะครับการพัฒนาการก็จะไม่ค่อยดี
คือรากทุเรียนมันต้องการน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังถูกไหม
ใช่ต้องต้องการชื้นนะแต่ไม่แฉะ
อ๋อต้องการชื้นแต่ไม่แฉะ
นะ
เราต้องมีโพรงอากาศให้มันตลอด
ใช่ครับ
นี่ก็กำลังขุดบ่อเพิ่มเติมอยู่
อ่า ก็เป็นเป็นเรื่องดีนะครับที่ขุดลงไปแล้วเจอตาน้ำแต่ก็เป็น เรื่องยากนะครับในเรื่องของการขุดเพราะเราจะต้องมาต่อปั๊มนะครับดูดน้ำออกไป ดูฮะข้างล่าง ข้างล่างเป็นดินเหนียว นะครับ ดินเหนียวเริ่มมีหินละนะครับเริ่มมีหินมีเป็นก้อนๆขึ้นมาละ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นหินก้อนใหญ่
อืม
น้ำดีนะเนี่ยถ้าเสร็จเรียบร้อยน้ำน่าจะเป็นสีเขียวมรกต
อืม
ตรงเนี้ยนะครับ
อันนี้ เจ็ดไร่อาจารย์ได้ประมาณกี่ต้นครับ
จากที่ปักไม้เอาไว้นะครับ
ดูแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกต้น หนึ่
อืม
งร้อยเจ็ดสิบหกต้น
อันนี้อาจารย์ทำ เรียบร้อยมากเลยอ่ะมันเป็นแนวเลย
ครับ
เราจะทำให้รถพวกรถตัดหญ้ารถอะไรมันวิ่งง่ายด้วยใช่ไหม
วิ่งได้นะครับวิ่งได้สะดวกรอบรอบต้นได้เลย
ครับ
ถ้าในอนาคตเนี่ยเราเราใช้เครื่องตัดหญ้าแบบ แบบขับอะนะก็จะทำงานง่าย
ครับ
วิ่งวนได้รอบ
อืม
เชื่อว่าคงใช้ยาฆ่าหญ้าแหละ
สวยมาก โอเคแล้วเดี๋ยวเข้ามาติดตามผลงานกันก็ได้ครับอาจารย์
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับติดตามผลงานหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูว่าจะสวยงามขนาดไหน
ครับ
แล้วเราก็มาตามกันในเรื่องของการทำระบบน้ำกันอีกทีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ